ยิ่งนะครับที่เราจะต้องมีนโยบายนะครับเพื่อเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องในชาวตำบลแม่เหียะได้รับทราบนะครับนโยบายของผมเป็นนโยบายที่สำคัญในทุกๆสิ่ง นโยบายนั้นจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงต้องมีนโยบายที่ มีแล้วพี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจนะครับถึงจะ ทำได้นะครับเพราะฉะนั้น นโยบายของผมเนี่ยนะครับด้านมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดด้านนะครับที่สำคัญสำคัญที่ผมคิดกันไว้รวมทีมและหารือกันไว้นะครับ ด้านที่หนึ่งนะครับด้านเศรษฐกิจนะครับผม มีความตั้งใจจะทำกองทุนฟื้นฟูหลังผู้ประสบภัยหลังโควิดนะครับนี่มีความจำเป็นที่จะสร้างทำให้กับ พี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่เหียะอีกอันหนึ่งคือผมจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ ประชาชนในตำบลโดยการจัดทำสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนขึ้นมานะครับด้านต่อไปคือด้านการศึกษาผมมีความมุ่งมั่น มากๆนะครับที่จะสร้างโรงเรียนกีฬาของเมืองแม่เหียะนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นเมือง
เออมันใช่
โรงเรียนกีฬา
มันเป็นตัวน้อยกับ
นะครับเมืองแม่เหียะเป็นเมืองที่
อันนี้เป็นตัว สายแบบนี้มันมีขาย
มีศักยภาพของ
มันเป็นเป็นเป็นมือเลยเป็นเล็กๆเลยอ่ะ
เยาวชนมากมาย
ตัดนักตัดไปใส่
นะครับเป็นนักกีฬาระดับจังหวัดระดับเขตระดับประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะส่งเสริมนอกจากส่งเสริมด้านการศึกษาแล้วผมมีความเห็นว่าเรามีต้องมีทางเลือกให้กับเด็กและเยาวชนในตำบลเพื่อที่จะ
สี่แบบนี้ได้เลยตัดเลยอ่ะ เออ ตัด เล็กนะอันนี้มันเครื่องที่พวกนี้ ใหญ่อ่ะ
ได้จัดได้ดำเนินการเล่นกีฬานะครับและเป็นการ
เดี๋ยวว่าตอร์ปิโดอ่ะ ไฮโซบอ่ะก็เลยนะ
สร้าง อาชีพในอนาคตได้นอกจากการศึกษาในด้านอื่นนะครับสิ่งสิ่งต่างๆที่ผมพูดมา
ตัดโตตัดนี่ได้ ตัดตีได้
ผมได้คิด หารือกับทีมงาน มาโดยตลอดนะครับด้านต่อไปด้านสาธารณสุข ด้านสาธารณสุขเนี่ยผมมีแผนที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้อง ประชาชนในตำบลเช่นผู้สูงอายุยกตัวอย่างเช่นผมมีโครงการที่จะทำ ตรวจสายตาทุกหนึ่งปีตรวจฟันฟรีทุกหกเดือนอันนี้เป็นโครงการที่ผมมีความมุ่งมั่นและผมจะทำให้พี่น้องชาวตำบลแม่เหียะและให้ท่านเป็นสักขีพยานว่าทีมของชานนท์จะทำอย่างนี้ให้กับพี่น้องชาวตำบลแม่เหียะได้หรือไม่ขอให้ท่านติดตามนะครับอีกทางหนึ่งผมมีแผนที่จะสร้างโรงพยาบาลขนาดเล็กเพื่อรองรับพี่น้องชาวตำบลแม่เหียะโดยเฉพาะมีการสร้างคลินิกเล็กๆเพื่อบริการพี่น้องประชาชนในยามที่ในยามวิกาลที่ไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้ทันเพราะฉะนั้นแม่เหียะจะมีแน่นอนครับคลินิกเล็กๆเพื่อบริการชุมชนนะครับด้านต่อไปที่ผมมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษคือด้านการกีฬานะครับเนื่องจากผมเนี่ยเคยเป็นประธานฝ่ายกีฬาเซปักตะกร้อของจังหวัดเชียงใหม่เคยเป็นกรรมการของสมาคมกีฬา ต่างๆเกี่ยวกับกีฬานะครับด้านกีฬาผมมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งจะสร้างสนามกีฬามาตรฐานให้เกิดขึ้นได้ที่ตำบลแม่เหียะโดยทำในสมัยของทีมงานของชานนท์ทั้งหมดที่ผมมั่นใจจะทำได้เพราะว่าที่แม่เหียะหนึ่งมีงบประมาณเพียงพอสองสถานที่เราพร้อมและจะต้องเกิดขึ้นให้ได้ในเมื่อเราสร้างสนามกีฬาได้แล้วสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นที่แม่เหียะอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะต้องทำให้ได้คือผมจะต้องมีทีมฟุตบอลแม่เหียะยูไนเต็ดเกิดขึ้นที่แม่เหียะนะครับไม่ใช่มีเฉพาะจังหวัดใหญ่ๆที่เชียงใหม่จะต้องมีและที่แม่เหียะก็ต้องมีครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมกำลังเป็นกีฬาชนิดใหม่คือกีฬา e-sport e-sport เนี่ยดังโด่งดังที่สุดที่จังหวัดบุรีรัมย์ถ้าท่านผู้สื่อมวลชนทั้งหลายท่านจะทราบว่ากีฬา e-sport เริ่มต้นที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ตอนนี้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้นำได้ดำเนินการเอากีฬา e-sport เนี่ยเข้ามาอยู่ในกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเพราะฉะนั้นกีฬา e-sport โดยสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ โดย ทีมของผมจะตั้งเป็นสโมสรกีฬา e-sport ที่แม่เหียะเพื่อเข้าร่วมกับสมาคมกีฬาของจังหวัดเชียงใหม่เป็นฝ่ายฝ่ายหนึ่งของสมาคมกีฬาจะเกิดขึ้นที่แม่เหียะแน่นอนครับกีฬา e-sport ครับเรื่องต่อไปคือเรื่องความปลอดภัยความปลอดภัยของแม่เหียะท่านจะได้ชม วี ดี อาร์ ต่างๆท่านจะเห็นเรื่องมีอุบัติเหตุต่างๆมากมายอันนี้แค่เป็นแค่ส่วนหนึ่งถ้าตอนเช้าหรือตอนเย็นท่านไปที่ตำบลแม่เหียะจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเพราะฉะนั้นเกิดจากอะไรครับเกิดจากการจราจรที่แออัดเกิดจากความเร่งด่วนเร่งรีบในช่วงเช้าช่วงเย็นเพราะนั้นเราต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อเข้ามาจัดการเรื่องนี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งและเราจะต้องมีแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับผู้ประสบเหตุและมีการแก้ไขแก้ปัญหารักษาได้ทันท่วงทีเพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันต่างๆเราจะต้องมีที่แม่เหียะครับ เรื่องต่อไปที่ผมจะต้องทำก็คือเรื่องการอาชีพของพี่น้องประชาชนแม่เหียะมีชุมชนมีทั้งบ้านจัดสรรมีและบ้านดั้งเดิมชาวบ้านดั้งเดิมก็คือดั้งเดิมจริงๆประชาชนยังมีอาชีพรับจ้างนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนที่ว่างงานผมจะจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาแล้วจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาเพื่อให้เกิดที่แม่เหียะเช่นยกตัวอย่างยกตัวอย่างแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ผมคิดไว้และจะต้องทำให้ได้ในสมัยของทีมชานนท์หรือทีมเพื่อไทยแม่เหียะนี้ก็คือแบรนด์แม่เหียะเบเกอรี่จะต้องทำเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมคนที่ว่างงานก็มา ทำเป็นรายวันเพื่อมีรายได้คนที่อยากมีรายได้เพิ่มก็ เป็นหุ้นส่วนหรือถือหุ้นในวิสาหกิจชุมชนนี้เพื่อมีการแบ่งปันผลรายได้กันอันนี้คือจะเกิดขึ้นแน่นอนในในสมัยของที่ผมดำเนินการอันที่เจ็ดก็คือผมจะเร่งส่งเสริม ความเป็นอยู่ของอสมในตำบลแม่เหียะให้ดีขึ้นนะครับเพราะพี่น้องอสมตำบลแม่เหียะคือผู้ที่มีส่วนที่ทำให้แม่เหียะมีชื่อเสียงในด้านสาธารณสุขและ เมื่อโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะทราบได้ว่าแม่เหียะแทบจะไม่มีผู้ติดเชื้อ จากโควิดเลยนะครับนี่คือเป็นผลงานส่วนหนึ่งของพี่น้องอสมภายในตำบลแม่เหียะนะครับและกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมมีความตั้งใจจะสนับสนุนคือกลุ่ม ซี จี เป็นกลุ่มใหม่แต่เป็นกลุ่มที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Caregiving โทษนะครับ Caregiving กลุ่มนี้คือกลุ่มที่จะดูแลผู้ป่วยติดเตียงซึ่ง สมาชิกสภาเทศบาลบางท่านยังไม่ทราบว่ามีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในหมู่บ้านแต่มีคนเหล่านี้เขาทราบและเขาไปทำโดยที่เขาไม่มีงบสนับสนุนจากเทศบาลหรือจากองค์กรใดเขาทำด้วยใจรักเพราะฉะนั้นถ้าผมเข้าไปได้ งบประมาณส่วนหนึ่งด้านการสาธารณสุขผมจะไปสนับสนุนกลุ่ม ซี จี หรือกลุ่ม Caregiving กลุ่มนี้ครับอีกด้านหนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำคือด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมของเมืองแม่เหียะถ้าท่านไปท่านคิดว่าสวยแล้วแต่ในสำหรับผมผมว่ายังไม่สวยยังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นภูมิทัศน์ของตำบลแม่เหียะผมจะทำให้ท่านเมื่อท่านก้าวเข้าไปในตำบลนั้นตำบลแม่เหียะท่านจะต้องรู้สึกว่าแตกต่างจากตำบลอื่นผมยกตัวอย่างจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อท่านเดินทางไปที่จังหวัดชัยนาทหรือจังหวัดอุทัยธานีและท่านจะก้าวข้ามไปจังหวัดสุพรรณท่านมีความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่อุทัยธานีนี่ไม่ใช่ชัยนาทเพราะฉะนั้นท่านจะมีความรู้สึกว่านี่คือแม่เหียะเมื่อท่านจะไปเยี่ยมเยียนในครั้งต่อไปท่านผมจะทำให้ได้และผมขอให้ท่านเป็นพยานว่าแม่เหียะจะมีสิ่งนี้แน่นอนนะครับ ด้านอื่นๆด้านการป้องกันป้องกันไฟป่าที่ผมคิดไว้แม่เหียะมีบ้านแม่เหียะในมีไฟป่าเกิดทุกปีเพราะนั้นผมจะจับมือกันร่วมกันกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่เหียะอาสาสมัครป้องกันภัยตำบลแม่เหียะเพื่อไปป้องกันส่วนนี้ เนื่องจากไฟป่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดเชียงใหม่เพราะนั้น มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องช่วยกันป้องกันไม่ใช่ที่แม่เหียะได้อย่างเดียวนะครับที่ตำบลอื่นอำเภออื่นเขาก็ร่วมกันแต่เราเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่จะทำสิ่งนี้ เราจะไม่เป็นภาระให้จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมสัญญาว่าแม่เหียะจะไม่เป็นภาระให้จังหวัดเชียงใหม่เราจะทำสิ่งดีๆเพื่อจังหวัดเชียงใหม่และสิ่งหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่ตอนนี้เป็นนโยบายที่ผมพูดเป็นประจำเลยว่าแม่เหียะจะต้องเป็นสิงคโปร์ของเมืองไทยถามว่าทำไมชานนท์กล้าพูดอย่างนั้นสิงคโปร์จะมาเกิดขึ้นที่ที่แม่เหียะได้อย่างไร พี่น้องสื่อมวลชนครับ ถามว่าสิงคโปร์มีไนท์ซาฟารีแม่เหียะมีไหมครับ ที่สิงคโปร์มีสวนนกจูด้งแม่เหียะมีพืชสวนโลก ท่านทราบไหมครับ แม่เหียะมีวัดดังเหมือนที่สิงคโปร์มีแม่เหียะมีพระเจ้าทันใจเหมือนที่สิงคโปร์มีวัดดังที่สิงคโปร์เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวสิงคโปร์ผมจะโปรโมทจะดำเนินการทำให้คนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติให้ทราบว่าที่แม่เหียะก็มีเหมือนสิงคโปร์นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ไม่ใช่ความเพ้อฝัน แต่ส่วนหนึ่งที่ผมมองสิงคโปร์ไว้คือสิงคโปร์เป็นศูนย์รวมของกีฬาเขามีสนามกีฬาเขามีมหาวิทยาลัย ผมถึงสร้าง ผมแม่เหียะไม่สามารถสร้างมหาลัยได้ แต่แม่เหียะสร้างเมืองกีฬาได้เป็น โรงเรียนกีฬาได้ และเราสามารถสร้างสนามกีฬามีทีมกีฬา เพื่อเป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนตำบลแม่เหียะและจังหวัดชาวเชียงใหม่ นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจ อีกอย่างหนึ่งแม่เหียะไม่จำเป็นต้องสิงคโปร์ ผมจะเอาแค่เมืองจูด้งของสิงคโปร์และมา มาย่อส่วนไว้ที่ตำบลแม่เหียะ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านสื่อมวลชนติดตามตรงนี้ ผมจะทำให้ได้ภายในระยะเวลาสี่ปีนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องพูดและผมพูดมาเป็นประจำคือ แม่เหียะจะต้องมีปฏิญญาแม่เหียะ คำว่าปฏิญญาคืออะไรครับ ปฏิญญาคือความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกลางกับท้องถิ่น คือแม่เหียะสามารถนำนโยบายของรัฐบาลมาทำที่แม่เหียะ เช่นเรื่องความปลอดภัย เรื่องอาหารสะอาดรสชาติอร่อย เรื่อง สิ่งแวดล้อม สีเขียว นี่คือจะเกิดขึ้นที่แม่เหียะแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเคยไปแม่เหียะท่านจะเห็นร้านอาหารต่างๆ มีความเจริญมากมาย เพราะฉะนั้นเทศบาลแม่เหียะต้องรองรับในส่วนนี้ให้ได้ จะทำแม่เหียะเป็นสิงคโปร์ของเมืองไทยให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตฝากคนรุ่นใหม่นะครับ เพื่อที่จะ ให้มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ แค่ สามสี่ พันคะแนนน่าจะไม่เพียงพอที่จะมาเปลี่ยนเมืองแม่เหียะ เพราะฉะนั้นผมอยากได้ถึง ห้าถึงหกพัน คะแนน เพื่อที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ ของตำบลแม่เหียะนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มเพื่อไทยแม่เหียะมีนโยบายอยู่อย่างหนึ่งที่ผม พูดประจำก็คือว่าทีมของผมทุกท่านจะไม่มีการให้ร้าย ผมจะไม่ป้ายสี ผมจะไม่โจมตี ผมจะขอทำงานครับ